ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แอสตันวิลล่าเปิดรังวิลเลอร์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตรงด้วยกันนะครับ สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าถือว่าฟอร์มทรงตัวหลังจากนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยสถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งงานนี้พวกเขาได้เล่นในถิ่นของตัวเองหวังจะมีแต้มติดมือในบ้านเพื่อหวังจะเกาะกลุ่ม top six ต่อไปนะครับความพร้อมของทีมยังไม่มีเอมิลิโน บูเอนเดีย ไทโรนมิง จาคอบแรมซี่ และอเล็กซ์โรเมโนที่ยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับทางด้านทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทัพขุนค้อนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจล่าสุดเปิดรังเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบสุดเดือดสองประตูต่อสองทำให้สถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งถือว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักไม่แพ้คู่แข่งเจ้าถิ่นเลยนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะไม่มีอารอนเคสเวลและเบนจอห์นสันที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ทว่าทีมไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนั่นทำให้พวกเขามีตัวเลือกในการวางหมากทำเกมได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านัดที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่กันยายนปีสองพันยี่สิบสามชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สองวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีสองพันยี่สิบสามแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อสองนัดที่สามวันที่สามสิบกันยายนปีสองพันยี่สิบสามชนะไบรตันหกประตูต่อหนึ่งนัดที่สี่วันที่ห้าตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามชนะซินสกี้หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดที่ห้าวันที่แปดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามเสมอกับวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งและผลงานทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดนะครับนัดที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่กันยายนปีสองพันยี่สิบสามแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสามนัดที่สองวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีสองพันยี่สิบสามชนะลินคอล์นซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สามวันที่สามสิบกันยายนสองพันยี่สิบสามชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นัดที่สี่วันที่ห้าตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามชนะไฟบวกสองประตูต่อหนึ่งและนัดที่ห้านะครับวันที่แปดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อสองสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นทัพสิงห์ผงาดถือว่าทำผลงานไม่ได้ขี้เหร่เลยโดยเกมนี้น่าจะเน้นหวังสามคะแนนให้ได้และคาดว่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ใส่เต็มที่เพื่อตุนสกอร์ให้ได้มากที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมาลุ้นว่าเหล่าผู้เล่นของอูไนเอเมรี่นั้นจะเฉียบขาดพอหรือไม่ต้องวัดกันในเกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนทัพขุนค้อนเวลานี้ยิ่งเล่นยิ่งดีและมีภาษีไม่แพ้คู่แข่งเจ้าถิ่นเลยโดยเกมนัดนี้นะครับได้ผู้เล่นชุดหลักกลับมาฟิตเต็มสูบโดยแผงกองกลางและกองหน้ายังครบเครื่องเรื่องทำประตูงานนี้ต้องลุ้นแนวรับอย่างเดียวว่าจะพลาดกันง่ายหรือเปล่าหากยังพลาดซ้ำซ้อนโอกาสเสียคะแนนมีสูงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังและผลงานของทั้งสองทีมที่ผ่านมาคงต้องบอกเลยว่าสูสีและใกล้เคียงกันมากแม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมอาจจะดูร้อนแรงกว่านิดๆจากการยิงประตูมาติดๆแต่เชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าก็คงไม่ยอมง่ายๆเป็นแน่นะครับทำให้เกมนี้ทั้งสองทีมน่าจะเปิดกันสู้แบบสนุกดุเดือดโดยมีผลสกอร์โอกาสออกได้ทั้งสามหน้าแต่ คาดว่าผลเสมอน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแอสตันวิลล่าเปิดลังเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฟันธงครับผม และถ้าหากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ